สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกงส้มนะครับ ตำพริกก่อนนะครับ ตำพริกแกงนะครับ นี่พริกแกงครับ พริกเราบดไว้แล้วนะครับ กระชายครับ ทำให้กระชายแหลกเลยนะครับ ครับกระชายละเอียดแล้วนะครับ ใส่ครับ ปลาร้าสับครับ ครับวันนี้จะใส่เนื้อปลาทูนะครับตำไปในพริกเลยนะครับ ปลาทูหนึ่งตัวนะครับ ตำเลยนะครับ จะใช้ปลาช่อนนะครับเป็นตัวเป็นปลาที่เป็นเนื้อที่จะแกงนะครับ วันนี้แกงส้มกะทินะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ อ้าวได้แล้วนะครับพริกแกง พักไว้ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจะมาคั้นกะทินะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่น้ำเพิ่มอีกรอบนึงนะครับ ครับขันหางกับหัวรวมกันไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเอาหม้อตั้งไฟกันนะครับ ครับวันนี้จะใช้เตาถ่านนะครับ หม้อตั้งไฟเลยครับ นี่ครับ รอน้ำเดือดครับจะใส่พริกแกงนะครับ ครับ มาดูนะครับโอ้ เดือดแล้วนะครับ ใส่พริกแกงเลยครับ แกงส้มจะมีสองแบบนะครับ จะมีแบบแกงป่ากับแกงกะทินะครับ แต่ก็ปรุงคล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวชอบแบบแกงกะทิครับก็เลย ทำแกงกะทิ เดี๋ยวเรามาล้างครกนะครับ ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ เดี๋ยวมาใส่หัวไชเท้าก่อนเพราะว่าหัวไชเท้ามันนานสุกนะครับ ครับแกงเดือดพล่านแล้วนะครับนี่ครับหัวไชเท้าครับใส่เลย ให้เดือดอีกสักรอบนะครับเดี๋ยวจะมาปรุงนะครับ น้ำมะขามแล้วก็ใส่เกลือนะครับ ครับเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่นี่ครับเกลือครับ เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับเกลือเม็ด นี่ครับน้ำมะขามเปียกครับเราคั้นน้ำมาแล้วนะครับ ใส่ไปครึ่งกระบวยก่อนนะครับลองก่อนครับ ว่ามันเปรี้ยวมากไหม จะใส่ต่อหรือว่าจะหยุดครับเดี๋ยวต้องลองกันก่อนนะครับชิมครับ อีกหน่อยครับ รอให้เดือดอีกสักรอบนะครับเดี๋ยวมาปรุงเดี๋ยวมาชิมอีกรอบนึง ครับน้ำเดือดนั้นนะครับ มาชิมอีกสักรอบนะครับดูซิว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ เพิ่มเกลือครับอีก1ช้อนครับ ครับเกลือนะครับเกลือเม็ดครับ อีก1ช้อนโต๊ะนะครับ รอน้ำเดือดครับเดี๋ยวมาชิมอีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดน้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อเรียกรสชาติ เดี๋ยว หัวไชเท้านะครับ เริ่มใสแล้วนะครับ เดี๋ยวหัวไชเท้าใสเดี๋ยวจะมาใส่ปลานะครับวันนี้ใช้เป็นปลาช่อนนะครับ ครับ นี่ เริ่มใสแล้วนะครับหัวไชเท้า เดี๋ยวเราจะมาใส่ น้ำตาลทรายนะครับเป็นใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคครับใส่ปลาช่อนครับ น้ำเดือด อีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะมาใส่ กวางตุ้งนะครับ เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชิมอีกหนึ่งรอบนะครับ โอเคครับ อันนี้จะมีไข่ปลาสร้อยนะครับ ใส่ไปเลย กวางตุ้งครับ วันนี้เน้นผักเต็มที่นะครับ ไม่เน้นเนื้อครับ เดี๋ยวยุบครับ ปิดฝาครับ นี่ยุบแล้วนะครับ ผัก ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตักใส่ถุงไปให้เจ้าของผักเขานะครับ อ้าว เขาให้ผักมาครับ ก็เลยเอามาแกงส้มให้เขาครับ น้ำใจมาก็น้ำใจกลับครับ คนไทย บ้านนอกนะครับ อ้าว เรียบร้อยครับ เสร็จครับ